ห้า เรื่องธรรมดาธรรมดาของฝรั่งที่ทำคนไทยอึ้งไปเลยค่ะ มันเป็นเรื่องธรรมดามากๆเลย แต่ว่าเวลาเรามองเราจะรู้สึกว่า แบบนี้ก็ได้ด้วยเหรอ วันนี้น่าจะมาเล่าให้ฟังนะคะถึง ห้า เรื่องธรรมดาธรรมดาของฝรั่งที่ทำคนไทยอึ้งไปเลยค่ะ เรื่องแรกเลยนะคะก็คือเรื่องของการไปห้างหรือว่าไปซูเปอร์มาร์เก็ตของฝรั่งค่ะ เอาฝั่งไทยก่อนนะคะ เวลาเราไปเดินห้างเนี่ยเราก็จะไปเดินให้มันทั่วทั่วใช่ไหมไปแผนกนั้นแผนกนี้ อุ๊ยอันนี้ก็มี เอ๊ะอันนั้นก็มี แล้วก็อ๋อมีการเปรียบเทียบราคา แล้วก็เดินแล้วก็ enjoy กับการชมของซื้อของของเราใช่ไหมคะ แต่ว่าฝรั่งเขาจะมี list เลย แล้วเวลาเขาไปซื้อนะคะ เขาก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคะ อ๋อหยิบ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 ติ๊ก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 เช็ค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 โอเค ครึ่งชั่วโมง ส่วนเราเลยกว่าจะลองกว่าจะเลือกกว่าจะได้ชิมเนาะใช้เวลาค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็อ๋อกลับมาถึงบ้านก็อ๋อลืมนู่นลืมนี่ลืมอ๋อต้องไปซื้อนั่นอีกแล้วต้องไปซื้อนี่อีกแล้ว เรื่องธรรมดาของฝรั่งข้อที่สองนะคะ เราจะพบเห็นทั่วไปตามปั๊มน้ำมันและก็ซูเปอร์มาร์เก็ตอีกนั่นแหละค่ะ นั่นก็คือฝรั่งไม่ใส่รองเท้าค่ะใช่ค่ะ เขาก็เดินเท้าเปล่าเข้าไปซื้อของปกติเลยนะคะ ก็คือไม่มีใครสนใจใครนะคะ แต่ว่าถ้ามองดีๆ อ้าว คนนี้ไม่ได้ใส่รองเท้ามานี่นะ มันไม่ได้มีใครสนใจใครนะคะ ว่าคุณจะใส่รองเท้าหรือเปล่า มันเป็นเรื่องธรรมดามากๆเลย แต่ว่าเวลาเรามองเราจะรู้สึกว่า แบบนี้ก็ได้ด้วยเหรอ ข้อสามนะคะ เป็นเรื่องธรรมดามากที่ฝรั่งจะห่อข้าวกลางวันไปกินที่ทำงานค่ะไม่ว่าในบริษัทนั้นนะคะ คุณจะทำงานอยู่ในตำแหน่งไหนนะคะ พนักงานตัวเล็กๆ หรือว่าผู้บริหารระดับสูงนะคะ ทุกคนจะมีข้าวกลางวันเป็นของตัวเองค่ะ ก็ตอนพักเที่ยงเนาะ ก็เขาก็จะมีห้องเหมือนกับห้องทานอาหารของพนักงานนะคะ ก็ทุกคนก็จะนำกล่องข้าวตัวเองแล้วก็ไปทานข้าวตรงนั้นค่ะ ซึ่งถ้าเทียบกับเมืองไทยเนี่ย เราจะออกไปกินข้าวนอกออฟฟิศเนาะตอนเที่ยงอ่ะ มากกว่าการที่เราเอาข้าวไปทานที่ทำงานเนาะ ว่าไหมคะข้อสี่ค่ะ ฝรั่งส่วนใหญ่อาบน้ำเฉพาะตอนเช้าเท่านั้น ส่วนใหญ่นะคะ ไม่ใช่ทุกคนนะ อันนี้นะก็เคยถามเพื่อนๆนะคะว่าถ้าเกิดว่าเลือกที่จะอาบน้ำวันละหนึ่งครั้งเนี่ย ทำไมไม่เลือกอาบตอนเย็น จริงไหมคะ เพราะว่าตอนเย็นเนี่ยเราแบบ เอ่อ ไปเจอผู้คนไปทำงาน ไปเจอฝุ่น เจอควันอะไรอย่างเงี้ย เราควรจะอาบน้ำตอนเย็น ถูกต้องไหมคะ แต่ฝรั่งเขาบอกว่าเขาจะอาบตอนเช้า ว่าตอนเช้าเนี่ยอาบเสร็จแล้วเนี่ย <laughs> ได้ไปเจอคน ข้อสุดท้ายค่ะ ข้อนี้แหละค่ะ ที่ธรรมดาธรรมดาฝรั่งแต่ว่ามันอึ้งไปเลยนะคะ ก็คือการสั่งน้ำมูกบนโต๊ะอาหารนะคะ อย่างเวลาเรากินข้าวไปอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็น้ำมูกเขาจะไหลใช่ไหมคะ เขาก็หยิบทิชชู่แล้วก็สั่งน้ำมูกเลย หรือบางคนก็ยาวเลยแบบฟืดฟืดฟืด มันเป็นเรื่องธรรมดามากๆนะคะ แต่แหม แต่กลับกันนะคะ ถ้าเกิดว่าใครเรอบนโต๊ะอาหารเนี่ยคือ เสียมารยาทอย่างยิ่งรับไม่ได้ แต่สั่งน้ำมูกโอเค ที่นี่เมลเบิร์นออสเตรเลียค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดใครเนี่ยไปเจอเรื่องธรรมดาธรรมดาของฝรั่งและทำให้เราอึ้งไปเลยเนี่ย รบกวนคอมเมนต์หน่อยนะคะน่าอยากรู้จังเลยค่ะ เดี๋ยวมาอ่านนะคะ